สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำแอปพลิเคชัน Youpik ค่ะให้เพื่อนๆลองใช้กันดูนะคะก่อนอื่นเลยค่ะเราก็โหลดแอปพลิเคชันนะคะ Youpik เข้ามาในมือถือของเราค่ะจากนั้นนะคะเราก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Youpik ได้เลยค่ะพอเปิดขึ้นมานะคะเราก็จะเห็นเลยค่ะในหมวดแรกเนี่ยก็จะเป็นสินค้าต่างๆนะคะเราก็เลือกดูได้เลยค่ะเพราะว่าเขาก็จะมีโปรโมชั่นในทุกๆวันนะคะซึ่งแตกต่างกันไปค่ะแล้วแต่เลยนะคะอย่างนี้ค่ะ TCL นะคะเป็นโปรเปิดร้านเนี่ยคือจะคลิกเข้าไปดูเลยก็ได้ค่ะ แล้วก็มีพวกมือถือนะคะต่างๆเกี่ยวกับเครื่องสำอางโน่นนี่นั่นเสื้อผ้าหน้าผมค่ะแล้วก็ในส่วนต่างๆก็อย่างเงี้ยเป็นแบรนด์นะคะสินค้าฮิตราคาไม่เกิน199 บาทสินค้าขายดีหมวดหมู่ทั่วไปมีให้หมดนะคะ ดีลเด็ดวันนี้มีอะไรบ้างนะคะราคาพิเศษเขาก็จะแจ้งไว้ค่ะสำหรับคนที่สนใจเข้าไปดูได้เลยค่ะแล้วก็มีเกมให้เล่นด้วยนะคะสำหรับคนที่สนใจอยากเล่นเกมค่ะ Happy Pocket นะคะก็เป็นลักษณะของการแชร์ไปให้เพื่อนใหม่ๆนะคะแล้วก็เพื่อนๆนะคะคลิกกลับมาแล้วเราก็จะได้รับเงินนะคะ500 บาทซึ่งก็ถือว่าเยอะค่ะแต่หลายๆคนนะคะพอสมัครเสร็จก็ไปกระหน่ำส่งค่ะมันก็เลยกลายเป็นสแปมนะคะส่งผลไปหมดเลยค่ะซึ่งแนะนำว่าเหมาะสำหรับคนใหม่นะคะไปหาเพื่อนใหม่นะคะแต่ไม่ควรจะให้เพื่อนๆในกลุ่ม Youpikker มานั่งกดนะคะเพราะว่าเงินมันจะได้น้อยมากๆเลยค่ะ 0.01 เนี่ยค่ะ ช่องถัดไปนะคะก็จะเป็นสินค้าในหมวด Youpik Choice ค่ะซึ่งราคาเริ่มต้นนะคะที่ 499 ค่ะซึ่งมันถูกมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปเปิดได้เลยค่ะมีแอลกอฮอล์มีหม้อกระทะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีเครื่องดักจับไรฝุ่นค่ะอันนี้ก็น่าสนใจแค่ 499 บาทนะคะสำหรับคนที่เป็น Youpikker แล้วนะคะจะรู้ค่ะว่าเราจะได้รับเงินค่าคอมมิชชั่นกลับเข้ามาเท่าไหร่นะคะถ้าเกิดว่าเราส่งลิงก์นี้ไปแล้วเพื่อนเรานะคะสมัครซื้อนะคะในสินค้าหมวดหมู่ Youpik Choice นะคะเราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นค่ะ นะคะอันนี้ก็จะมีสินค้าหลากหลายค่ะวิธีการแชร์ก็ง่ายมากนะคะกดปึ้ง แค่นี้ค่ะแล้วเราก็ส่งไปให้เลือกเลยจะเป็น Facebook ก็ได้นะคะเป็น LINE กลุ่มก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็น Instagram Facebook Group Marketplace Fanpage ที่เราสร้างไว้นะคะ Messenger หรือว่า WhatsApp ค่ะทำได้หมดเลยค่ะวิธีการก็ง่ายมากค่ะก็คือแค่กดเข้าไปยกตัวอย่างนะคะพอกดเข้าไปใน LINE เราก็เลือกค่ะว่าเราจะส่งให้เพื่อนคนไหนนะคะในกลุ่ม LINE ของเราค่ะพอเราส่งเข้าไปนะคะ เพื่อนเราก็จะได้รับ ข้อความประมาณนี้ค่ะแค่ 499 ก็เป็น Youpikker ได้เลยนะคะอันนี้เพื่อนเขาคลิกเข้าไปเนี่ยก็จะขึ้นนะคะสำหรับคนที่ไม่เคยโหลดแอปเนี่ยก็จะขึ้นเป็นตัวลิงก์ โค้ดของเรานะคะโค้ดแนะนำของเราแต่ถ้าเกิดสำหรับคนที่มีแอปพลิเคชันอยู่แล้วมันก็จะเด้งกลับขึ้นมาค่ะ แล้วส่วนใหญ่นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนที่เป็น Youpik นะคะ Youpikker ค่ะ เขาส่งไปให้เพื่อนแล้วเพื่อนเขานะคะ ลงแอปพลิเคชันในมือถือ ก็ถือว่าเป็นลูกค้าของคนคนนั้นในอนาคตได้เลยค่ะ แล้วก็กลับมาที่แอปพลิเคชัน Youpik นะคะ เนี่ยค่ะ พอออกจากตรงนี้ปั๊บก็จะมีสินค้าค่ะ มากมายนะคะ เยอะแยะให้เราเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของการทำอาหารนะคะ เราก็สามารถเลือกค่ะทำร้านของเราเองได้นะคะ โดยการเลือกอย่างเช่นหม้อหุงข้าวลงไป ตึ้งเข้าไปเพิ่มนี้ในรายการของคุณแล้วนะคะ เป็นเครื่องผสมอาหารตัวสเตนเลสนะคะ กระทะไฟฟ้า หม้อหุงข้าว อันนี้นะคะ พอเราเข้าไปนี้นะคะ เวลาที่เราส่งออกไปเนี่ยค่ะ อันก็จะมีสินค้าหมวดหมู่ต่างๆที่เราส่งเข้าไปนะคะ ให้กับเพื่อนๆเราดูได้เลย แล้วก็ส่งเหมือนที่บอกค่ะ ส่งเข้า LINE ก็ได้นะคะ ถ้าส่งเข้า LINE ก็จะเป็นลิงก์ค่ะ ไปยังเพื่อนๆของเรานะคะ แค่นี้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจะส่งภาพไปด้วยนะคะ ก็สามารถเลือกได้นะคะ ก็คือแชร์เลย แล้วก็ดาวน์โหลดค่ะ ภาพก็จะขึ้นนะคะ เวลาที่เราจะส่งก็ส่งภาพไปให้เขาด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะขึ้นเป็นรูปของเรา แล้วก็มีสินค้านะคะ อยู่ในนี้ ซึ่งการกระทำงานมันง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแต่ว่าเราต้องคุยกับเพื่อนเราด้วยนะคะ เพราะว่าเพื่อนเราหลายๆคนนะคะ อาจจะโหลดแอปพลิเคชันนี้ไม่เป็นค่ะ เราก็ต้องบอกวิธีการกับเขานะคะ ให้เขาลองดูค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ แอปพลิเคชัน Youpik ค่ะ สำหรับใครที่ชอบช้อปปิ้งนะคะ แล้วก็ชอบแชร์ อยากจะสร้างรายได้ก็ให้ซื้อสินค้าค่ะ ในหมวด Youpik นะคะ Youpik Choice แล้วหลังจากนั้นคุณก็สามารถเป็นผู้ขายสินค้าได้ค่ะ สวัสดีค่ะ